สวัสดีครับ วันนี้ Snooker i cue นะครับ ก็จะมาทำการสาธิตนะครับ การไล่เหลืองถึงดำให้ดูนะครับ นัก Snooker บางคนนะครับ อาจจะมองว่า เป็นเรื่องพื้นๆนะครับอ่าแต่ว่าทุกอย่างนะครับต้องมีการฝึกฝนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการนะครับว่า เอ๊ะมันมีจุดตายตัวยังไงที่ทำให้การแทงเนี่ย เหลืองถึงดำเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับอ่า เดี๋ยวนี้พี่เขาก็จะมาไล่เทสให้ดูนะครับ ว่าแทงไงให้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา พูดถึงเรื่องเทคนิคนะครับอ่าวิธีการว่าแบบขาวควรจะเข้าจุดไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ครับไล่เหลืองถึงดำง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องมีไซส์ ครับผมถือว่าเนียนตามากๆครับภาคนี้ โอเคเดี๋ยวตั้งตั้งให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งครับเหลืองถึงดำนะครับมีวิธีการนะครับมันมีวิธีการ อ่า ครับผม ก็คือ เริ่มไล่จากอันดับแรกนะครับก็คือเหลืองนะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับในเมื่อเราแทงแดงในชุดสุดท้ายมาเสร็จนะครับหรือว่าแทงใน ลูกแดงลูกสุดท้ายเสร็จเนี่ยเราก็จะมาไล่เหลืองถึงถึงดำใช่ไหมฮะเนี่ยเมื่อในลูกกรณีอยู่อย่างเงี้ยครับนะครับไม่ว่าเราจะขาวอยู่ในบริเวณไหนก็ตามนะครับอ่าเดี๋ยวลอง นี่ครับไม่ว่าจะอยู่บริเวณไหนก็ตามนะไม่ว่าขาวจะอยู่บริเวณไหนก็ตามเนี่ย นะครับ ในมุมที่ มัน เลยมาเนี่ยครับมันหักมาอย่างเงี้ยครับใช่ อยู่ประมาณสักครึ่งใบเนี่ยครับใช่นะครับ ให้นะครับให้ ให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยครับนะครับแทงขาวมาเนี่ย นะครับจากเส้นเมืองนะครับเนี่ยครับเส้นเมืองนะครับถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แทงให้ขาวเนี่ยมาโดนในช่วงหนึ่งคืบนะครับเสมอนะครับ เนี่ยครับคือถ้าเราหลุดจากหนึ่งคืบช่วงนี้ไปเนี่ยหลุดจากหนึ่งคืบเนี่ยในระยะตรงนี้ไปเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้หลุดจากหนึ่งคืบไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกินเขียวได้ลำบากขึ้นครับ อ่า อ่าเดี๋ยวขอขอช็อกหน่อยครับช็อกคุณหัวคิวเดี๋ยวลองมา อ่านะครับนี่ครับเดี๋ยวเราผมลองวัดดูหนึ่งคืบนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะแทงเหลืองนะครับขาวเนี่ยก็คือว่าจะไม่ตายตัวนะครับว่าจะอยู่มุมไหนแต่คือว่าถ้าลูกมันเกือบตรงเนี่ยก็สามารถแทงสกรูแบ็กหรือว่า เข้ามากินเขียวได้เลยนะครับแต่ว่าในกรณีนี้มันเฉียงนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ลองมาแทงดูนะครับแล้วดูแล้วดูมุมขาวกันนะครับ อ่านี่ครับแทงอย่าให้เลยชอล์กครับ เพราะว่าถ้าแทงเลยชอล์กออกมาเนี่ยมุมมันจะ มันจะกว้างออกไปครับแล้วมันจะทำให้กินเขียวยากครับ อ่าแล้วก็ผิดกันนะครับก็คือว่าเอ๊ะถ้าอย่างลูกนี้แทงแทงสกรูฉีกออกมากินเลยได้ไหมแบบไม่ต้องโดนชิ่งเนี่ยก็คือได้คำตอบก็คือได้เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยกะน้ำหนักได้ยากมากขึ้นครับ ครับคือการแทงกระทบชิ่งเนี่ยมันจะชัวร์กว่ากันครับอ่ามาถึงจุดเขียว นะครับมาถึงจุดเขียว เช่นเดียวกันเลยครับจุดเขียวเช่นเดียวกันเลย เนี่ยครับไม่เกินคืบหนึ่ง วัดจากเส้นเมืองนะครับไม่เกินคืบหนึ่ง ชักว่างนี้คือขาวเนี่ยจะแทงเข้าตำแหน่งไหนก็ได้นะครับในระยะนี้เนี่ยฮะไล่มาเลยได้หมดเลยครับแล้วมันก็จะมากินกินชอล์กเนี่ยในตำแหน่ง เกือบตรงนะครับก็คือว่าถ้าพูดกันง่ายๆก็คือสามส่วนสี่ใบนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู อ่านี่ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นน้ำหนักแล้วนะครับ อือฮึ อืมโอเคครับ อืมอันนี้เป็นการเดินเดินในตัวสายใหม่นะ โอเค อืมแถวบ้านผมนี้เขาเรียกว่าตรงไหนก็เหงา นะครับ อืมอันนี้เป็นการเดินเหลืองถึงดำสายใหม่นะครับ อืม อ่ะผมว่าตั้งเขียวใหม่อีกรอบนึงเลยเมื่อกี้พี่เขาแทงแรงไป นะครับ เดี๋ยวเราให้โอกาสพี่เขาแก้ตัวอีกรอบนึงอ่ะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้พี่เขาแก้ตัวลูกเขียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแทงแรงเกินไปนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวให้ให้อีกทีหนึ่งก็คือแทงเนี่ยห้ามเลยช็อคนะครับอ่าแล้วก็เล่นน้ำหนักกลางนะครับ อ่าห้ามแทงห้ามเลยช็อค อ่านี่ครับ ลูกเนี่ยพอมาถึงช็อคเนี่ยลูกมันจะอยู่ในประมาณสักสามส่วนสี่ใบนะครับอ่าโดยประมาณทำไมผมถึงพูดว่าสามส่วนสี่ใบก็คือว่าให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับ นะครับในกรณีนี้เนี่ยอ่ะเราก็ต่อเลยนะครับ แทงช็อคมาเนี่ย ต้องให้นะครับต้องให้ชอล์กเนี่ยเข้าจุดนะครับ นะครับ เนี่ยครับจุดจุดของหลุมกลางเนี่ยประมาณสักคืบหรือคืบครึ่งก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้เราเราเราจะไม่ fix เท่าไหร่นะครับประมาณสักคืบหรือคืบครึ่งเนี่ยครับอันนี้คืบหนึ่งของผมนะครับคืบครึ่งคือให้อยู่ในแนวนี้นะครับคือแต่ถ้าคือใกล้ใกล้จมูกไปเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเนี่ยฮะก็คือว่าให้ให้มันอยู่ในในลักษณะโซนนี้ครับ ใช่ต้องแทงต้องแทงกระทบชิ่งมาหนึ่งชิ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับ ใช่เพื่อที่จะกินน้ำเงินปุ๊บแล้วก็กิน ชมพูเคาะได้นะครับเอ้ยเคาะเคาะน้ำเงินแล้วก็กินชมพูได้ ง่ายนะครับ อ่าเนี่ยครับมันก็จะง่ายง่ายขึ้นนะครับ อ่าคราวนี้ก็เป็นปกติแล้วครับก็คือว่า ถ้าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้สังเกตดู ดูว่า คลิปที่เราแล้วมาเนี่ยเราจะจะสอนพวกเรื่องจุด control นะครับ สอนพวกเรื่องเรื่องจุด control มา นี่ถือว่าเป็นแทงมากินหลุมกลางแล้วกันนะครับ อ่าขอชมหน่อยขอชมหน่อยแทงง่ายๆไม่ชอบ อืม <laughs> โอเคครับเนี่ยครับก็คือว่า ก็เป็นการไล่สีนะครับทำไมทำไมต้องมีจุดพวกนี้ว่าอ่ะแทงห้ามเกิน เส้นพวกนี้คืบหนึ่งทำไมต้องแทงห้ามกินเขียวคืบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถเนี่ย แทงออกมาเนี่ยโดยไม่ไซส์ขาวนะครับโดยไม่ไซส์ขาวโดยไม่ไม่ต้องออกแรงมากนะครับไอจุดพวกนี้แทบจะแทงจุด center หมดเลยนะครับนะครับแล้วก็ขึ้นลงนิดหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพวกจุดสูงมุมแคบจุดต่ำมุมกว้างอะไรพวกนี้ครับ ใช่เราก็เอามาผสมกันแต่พยายามอย่าไซส์นะครับแล้วก็นำไปฝึกฝนกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการไล่สีนะครับเหลืองถึงดำนะครับง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่หนึ่ง i cue มากนะครับที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะครับโอเคนะครับเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะครับพี่หนึ่ง <laughs> โอเคครับวันนี้ Snooker i cue ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมพวกเรานะครับขอบคุณครับ อ่า นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการสาธิตนะครับไล่เหลืองถึงดำนะครับ เอ่อนัก Snooker บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องพื้นๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมี เทคนิคนะครับแล้วก็มีจุดที่ตายตัวของมันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแทงหมดโต๊ะได้ดีขึ้นทุย